สวัสดีครับ ทินธุ์ศิริเมล็ดพันธุ์เกษตร วันนี้จะมาแนะนำถั่วสไตโลอุบลนะครับ หรือถั่ว UbonStylo เป็นถั่วอาหารสัตว์อีกหนึ่งชนิดในตระกูลสไตโลนะครับผมลักษณะก็จะเป็นต้นพุ่มนะครับ จะคล้ายๆถั่วฮามาต้าแต่ใบจะเรียวยาวแล้วก็ต้นจะสูงกว่าเด่นคือทนแล้งนะครับ ต้นใบใหญ่น้ำหนักดี โปรตีน 18-20% นะครับ หลังจากตัดหรือปล่อยสัตว์แทะเล็มนะครับ ก็สามารถแตกใบแตกก้านขึ้นมาใหม่ได้นะครับ หากมีการจัดการดูแลอย่างดีก็เป็นถั่วที่มีอายุได้หลายปีครับ ลักษณะก็จะเป็นต้นพุ่มนะครับ ใบดก ต้นสูงประมาณ ครึ่งหน้าแข้งถึงเข่านะครับ ใบก็จะเป็นใบ 3 ใบประกอบในก้านใบนะครับ น้ำหนักสดและน้ำหนักแห้งจะสูงกว่าถั่วฮามาต้าสไตโลนะครับ และยังทนแล้งดีกว่าด้วยนะครับ เป็นถั่วอีกหนึ่งชนิดนะครับที่อยากแนะนำให้ปลูกเพื่อเป็นโปรตีนเสริมให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับอาจจะปลูกผสมกับแปลงหญ้าหรือแบ่งเป็นแปลงถั่วก็ได้นะ การปลูกก็ง่ายครับใช้เมล็ดหว่านครับอัตรา 1-2 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะครับ วันนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ